เริ่มพูดไทยเก่งแล้ว
ฮัลโหลสวัสดีครับ
เออ
สวัสดีครับ
ดิโอนาต้ามาร็อกยิม
ไม่ครับสวัสดีครับพัน
สอนเดชาพันธ์บอกโอ้โอ้หน้าตาดีมากเลยหล่อมากเลย
โอ้ไม่รอครับไม่รอน่ารักดีกว่า
น่ารักดีกว่ามีแฟนหรือยัง
มีแล้วครับ
มีแล้วเหรอ
ครับผม
บราซิลใช่ไหมลูก
บราซิลครับ
โอเค
โอเคคนไทย
อาเชิญในอาทิตย์ test อะไรลูก test อะไร
119
โอ้นี่คือโนโน่
โอเคไป ไปตัว
สอง ตอนนี้อายุเท่าไหร่
24ครับ
24
24
นักฟุตบอลที่ชอบใครลูก
ไม่ชอบฟุตบอลครับผม
ไม่ชอบฟุตบอลเลยชอบต่อยมวยอย่างเดียว
ชอบต่อยมวยเดียว
ชอบต่อยปากคน
โอ้ แน่นอน
<laughs> ครั้งแรกที่ช่อง7นะ
ครับผมครั้งแรกครับ
มั่นใจไหมวันนี้มั่นใจไหม
มั่นใจมากครับผม
มั่นใจอยากต่อยที่นี่ไหม
มั่นใจ โอ้ยากมากอะ
อยากมาก
ใช่ยากมาก
ถ้ามั่นใจฝากอะไรถึงแฟนมวยไทย7 สีหน่อย
เออสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมั่นใจ100%ครับผม
100%
ชนะ
<laughs> โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคบางว่าไงลูกน้องมั่นใจ
เต็มที่ครับวันนี้แพ้ชนะสนุกแน่ครับ
เต็มที่โอ้โหวันนี้ สนุกแน่โอ้โหดิโอนาต้าไปให้หมอตรวจไปให้หมอตรวจไปหาหมอก่อนลูกไป
ครับผม
โอเค
ครับ
นี่คือ ดิโอนาต้ามาร็อกยิม สอเดชะพันธ์ yes.